หลังจาก จับปลามาแล้ว ตอนนี้เป็นปลาย่าง <laughs> นี่ฝีมือใคร สำเริง ทำปลาย่างนี่ไง
ปลาหมอปลาหมอปลาหมอ
ไหนปลาหมอ
เอาหมอ หมอยัง
นี่นะ ทำไมมีเป็นพยาบาลนะปลาพยาบาล เป็นหมอนี่
เป็นหมอ ได้จ่ายยาเลย
<laughs> เป็นแค่ปลาพยาบาล เอ้ยเป็นแค่เป็นปลาหมอเนี่ย
ก็ไม่เจ็บมันต้องเป็นแพทย์
อ้าวคนนี้ล่ะฮะ
เนี่ย นี่เป็นน้อง
นี่
ให้ลุงกินหัวปลารส
กินหัวปลารสไหนไหนหัวปลารสอยู่ไหน นะ
อ่ะ
นี่นะหัวปลารส
มัน
หน่อยไปอะไรฮะ
มันดำเหลม
<laughs>
เป็นลุงเนี่ยเป็นลุงให้กินหัว
เป็นลุง
นี่น้องกินหางนี่กินหาง
อ๋อ
<laughs> ลองกินหาง
มันน้องต้องกินหาง ถือว่าลุงให้กินหัวเอาโซดี
อาวุโสกว่านี่
<laughs> ไปเอามาจากไหนปลารสเนี่ยฮะ
ต้องเข้าใจอ่ะต้องเข้าใจ
ฮะ
ปลารสลุงหากล้วยได้ปะ
ก้อยได้กันไหน
ปิดบ่อ
บิดบ่บิดบ่ไม่เลย
ดิดบอ
จะดู
จะดูหน่อย
ลุงหาแกอยากกินเด้อพี่จะบุญเนี่ยนี่
ใช่เดี๋ยวนี้ <laughs>
พี่จะบุญ อยากกินเด้อ
อ่ะเป็นหรอ
ใส่เต็มตรงเลยจะดูนี่
ไม่ไปยิงดีใจเหรอ
ตัวอย่างใหญ่นี่ดูวัดดูวัน
จะดู
คุยกับเรา
ลุงหา จะดูตัวอย่างใหญ่นี่ ใหญ่ก็งูหลวมอีก
งูเหลือม
งูหลวม
ไหนหัวปลารสน่ะ
อ้าว กินแล้วจบแล้ว
จบแล้วเนี่ย ยังมีจบเด้เพิ่งเริ่ม
งูหลวม
โอ้ย โอ้ย ราชาภาพนะ
สัมผัสสัมผัส
<laughs>
สัมผัสลุงงานนะ
อ่ะไอ้มันนี่ไม่อยากภาพ ไม่ใช่ว่าก็ผีเหรอ
สัมผัสได้เดี๋ยวจะทำคลิป
เป็นไงลุงอาปีใหม่รู้สึกเป็นยังไงรู้สึกปีใหม่ปีนี้อ๋อ
อ้าว แรกเลย พี่ดีใจมากๆอ่ะ
ดีใจมากๆที่น้องนุ่งมาใช่ไหม
น้องนุ่ง
น้องนุ่ง
อ๋อ
ถ้าน้องไม่นุ่งไม่ได้
<laughs> ไม่ใช่ น้องนุ่งกับพ่อเนี่ยน้องนุ่ง
อ้าว ชั่วในโรงงานพี่ดีใจมากๆเลยแหละ
ลุงว่าลุงดีใจมากๆว่างี้
อ้าว ลุงว่าไงลุงดีใจมากๆเลย
ว่า พูดไหมได้ว่าลุงดีใจมากๆ
อ้าว ลุงว่าไงลุงดีใจหลายดีใจมากๆแล้ว เขาลุงมาเหรอคนนี้
ลุงดีใจมากๆไม่ใช่ลุงดีใจหลายๆ
คือดีใจ คือดีใจมากดีใจหลาย
เอาใหม่ ลุงจบพูดใหม่
บอกลุงดีใจมากๆภาษากลาง
ก็ลุงว่าไงเนาะ
<laughs>
ลุงว่าดีใจหลาย ดีใจมากๆโอเคนั่นคือจบนะ
เอา
ภาษาไทยคนละคำฟังไม่รู้เรื่องเลย
คุยไป สอนไป
แล้วก็หลัด
สอนไปสอนไป
ใจมาก
แล้ว
บอก
บอกลุงดีใจมาก
ก็หลัดวันละคำ
ลุงดีใจมาก
เออ
มากๆอ้าวพูดอ้าว
มากมากว่างี้เอาไหมพูดไหมพูดไหมเลย
เออ
ลุงหาพูดไหม เขาจะ
แล้วหลัดวันละคำ
เอาไป
ออกทีวีได้เขาออกทีวี
เออ ลุงดีใจ
ลุงดีใจมาก
อ้าว
ไอ้เนี่ย
<laughs> แค่คำเดียวนี่นะ ลุงดีใจมากๆเอาพูดใหม่ดิ
ดีใจ
ลุงดีใจมากๆปีใหม่ลุงดีใจมากๆ
อ้าว แล้วลุงอาปะบีถือว่าเห็นพี่น้อง
มา
มาเนี่ย แล้วลุงอาปะบี
ดีใจไหม
ถือว่า
ดีใจมากหรือ
ดีใจได้หลาย
<laughs>
และดีใจมากๆ
ดีใจหลายเนาะ ครับอีหลี ใจอีหลี
โอ้
ลุงแกเป็นคนเก่าสู่อาเซียนแหละแกพูดหลายภาษาได้เนาะ
อ้าว
เป็นถือว่าผ่านอาเซียน
เอาตกลงจะเอาไง
แล้วจบมา
มากๆหรือหลาย
เอาหลายๆเลย
อาเซียนเนี่ย
เอาหลายๆตกลงลุงดีใจหลายๆเนาะลุงดีใจหลายๆเนาะ
อาเซียนอาเซียน
นั่นแหละ
ดีใจหลายๆ
เอาลุงดีใจว่าไง
อะไรไม่ใช่เผา
ลุงดีใจหลายๆหรือมาก
ดีใจหลายๆ
ๆดีใจหลายๆหรือดีใจมากๆดีใจไหมมาเนี่ย
อ้าว
ดีใจไหมดีใจมากไหม
ยังลุงนี่ยังลุงอา
ดีใจมากไหมที่มาเนี่ย
ปะบีเนี่ยเห็นพี่น้องมาเนี่ย
ดีใจมากไหม
ลุงอา
เออ
ดีใจหลาย
<laughs>
ดีใจมากๆ
ใช่แล้ว แกไม่เคยไปกรุงเทพจริงๆหรอก
โอ้ย
ผมมาอยู่กรุงเทพโดนแล้ว
โอ้ย
มาอยู่กรุงเทพโดนแล้ว
แล้วโดนไม่โดน
โดนหรือไม่โดน
ระวังโดนไม่โดน
ครู
ระวัง
มาสอนอยู่โรงเรียนนี่ครูโดนหรือยัง
เขาว่าระวัง
มาโดนแล้วครับ ครูสาวอ่ะโดนแล้ว
ว่านั้นแค่ไหนเพียงไร
เป็นไงต่อ
ระวัง เขาระวัง